สวัสดีครับ everybody ทุกๆคน วันนี้เฮาไปพักผ่อน กันดีไหม แล้วไปทำกับข้าว ลำๆกินกัน
หอมมาลอมพอแมม
ชิวๆกัน สบายสบาย เป็นเมนูทางเหนือที่แสนจะง่าย
โอ้โห
ส่วนประกอบมีน้อยบ่วุ่นวาย ชื่อว่าเมนู ตำมะปรางใส่ปลาแห้ง
ครับผมวันนี้นะครับตำมะฝางครับผมส่วนประกอบของเมนูนี้นะครับผม ทุกคนครับมะฝางส้มครับผมปลาแห้ง พริกแห้งหอมเตียมนะครับผม น้ำตาล <laughs> กุ้งแห้งครับผม น้ำปลาห้าต้มนะครับแล้วก็มีน้ำปลานะครับผม มะเหิงนะครับมะเหิงครับ มันจะล้ำลุ่มไปหรือเปล่า ใช่ครับ ปลาบะล่างมาได้ โบะครึ่งครับ สงสัยผมจะหลุแล้วครับทุกคนครับบรรยากาศมัน สุดยอดเลย ชิลเหลือเกิน เราก็แกะเอาแกนออกครับ บรรยากาศก็คือไปคือเงาน้องเอ๋ย มีเวลาก็มาพักผ่อนกันนะครับ อย่าหยะเยอะนะครับถ้าหยะมันจะเข็ดเขี้ยวนะฮะ หยะก็คือ หยาบ เดี๋ยวมันจะเข็ดฟันเคี้ยวยากนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาตำปลาแห้งครับผมนี่ พริกแห้งครับ กระเทียมครับ น้ำปลาร้าต้มครับ2 3 4ยอกเลยนิดหน่อยครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับเดี๋ยวมันจะล้ำครับ มันจะเลยนะฮะเดี๋ยวมันจะ เค็มไป หมดเลยครับ เดี๋ยวใส่น้ำตาลดีกว่าครับใส่น้ำตาลตัดไปนะครับ ส้มขนาดเลยครับ เอาน้ำตาลมาโขลกก่อน ไปหาสากครกก่อน <laughs> โอ้หาเนี่ย เราจะใส่ น้ำตาลเพิ่มไปนะ ใส่ไป โซะเลย จิ้มพอหรอ ทำยังไง โอเค ตักเสิร์ฟครับ รวนครับ สีสันน่ากินก่อน ลวกผักครับผม บรรยากาศ โอ้โห สุดท้ายครับ กุ้ง ฝอย โอ้ย โอ้โห เป็นไดเป็นได อันนี้ผักแคผักแซวชะอมครับ ลวกมาแล้วครับ อันนี้ก็มีผักชะอมดิบครับ ผักแคนะครับหรือกินกับน่องไก่ครับ นี่ โอ้โห บรรยากาศสุดยอดพี่น้องเอ๋ยมา ยั่วน้ำลายหน่อยพี่น้องเอ๋ย ผักแซวผักแซว ออกขมๆนิดนึงนะฮะ อากาศตอนนี้ครับ กำลังดีครับทุกคน เหมาะมากกับอากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับทุกคน มันต้องเป็นส้มตำหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ โอ้โหธรรมชาติดีมดกัดเลย ชะอม
สวัสดีครับ
กรอบสุดยอดพี่น้องเอ้ย
วันนี้เราไปพักผ่อน กันดีไหม แล้วไปทำกับข้าว ลำๆกินกัน ชิวๆกัน สบายสบาย
อิ่มแล้วครับผม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจพี่หนานด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
ประกอบน้อยบ่วุ่นวาย ชื่อว่าเมนู ตำมะปรางใส่ปลาแห้ง